ขอเชิญพี่ชุนด้านหน้าเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปิติยินดีและปรบมือให้กับครอบครัวพี่น้องจะขอยกมือไหว้ทุกท่านผู้มีเกียรตินะครับ แล้วมือทั้งสองของเขานั้นจะล้างเท้าแม่ ซึ่งให้เรามาตลอดชีวิตนำโดยพี่ใหญ่
ค่ะ ค่ะเฮียชุนค่ะ สมนึกประภาจิตค่ะ
ครับก้มกราบเท้าแม่นะครับเขาบอกว่าล้างเท้าแม่แล้วนำเท้าแม่เนี่ย
ผู้จุดประกาย CH Promotion นะคะ
มาแตะหน้าตัวเองเป็นสิริมงคลลบครั้งใดก็ชนะทุกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ แอนยืนอยู่บนเวทีก็ขนลุกนะคะ
อย่าพึ่งนะคะเตรียมตัวนะครับ
สิ่งหนึ่งที่แอนเห็นนะคะ ตั้งแต่เช้าเราเห็นความรัก
นี่คือความรักจริงๆนะครับ
ของพี่น้องทั้ง 8 ท่านนะคะ
แล้วก็บุคคลท่านนี้ติดภารกิจก็เลยบอกว่าโย่งเอาเพลงนี้ไปเปิดด้วยพี่ชุนก็เป็นคนดีครับขอเสียงให้ปรบมือกับเจ้าของเพลงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
เขาขอมอบเพลงนี้มานะครับ
อิ่มอุ่นนะคะ
แม่ให้พรลูกทุกคนและพี่ชุนจะมานั่งข้างๆรอน้องๆทุกคนนะครับพี่ชุนมานั่งข้างๆแม่นะครับด้านนี้นะครับ ด้านเสือเลยครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน
ก็เห็นลูกนะครับมือทั้งสองก้มกราบเท้าแม่
อ้อมกอดแม่ตะกอน
เราไม่ต้องอายใคร
รักเจ้าจึงปลูก
แม่ให้ทุกอย่าง แม่สอนว่าชุน
รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
ลูกเป็นคนโต ต้องรักน้องมีเหตุมีผล
ไม่อยากจาก ไปไกล
กตัญญูต่อแผ่นดินนะลูก
แม้เพียงครึ่งวัน
ความรักใด
ขอเสียงปรบมือนะครับนี่คือพี่รองนะครับ
ไม่ยิ่งใหญ่เท่ารักของแม่
ให้ตาเรา
พี่สามครับ
นะคะ
ใกล้กัน
น้ำตาลูกน้ำตาแม่แห่งความปิติ
ให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ
นี่คือ ก้มกราบเท้าแม่ นะครับ
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
นำน้ำล้างเท้าให้แม่
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
9 เดือน แม่จะกินอะไรแม่ก็ต้องระมัดระวัง ชอบผัดเผ็ดก็กินไม่ได้ลูกอยู่ในท้อง
อิ่มอกอิ่มใจ
แม่กับพ่อรักกันมาก
อิ่มรักลูกหลับนอน
แม่ภูมิใจที่ลูก 8 คนเป็นคนดี
น้ำนมจากอก
ค่ะ
มีศักดิ์มีสีในสังคม
อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือน
ธีระประภาจิตจึงรุ่งเรือง
พร่ำสอ น
ตลอดไปนะครับ
สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น
แม่ภูมิใจครับนี่คือน้องที่
เด็กดี ให้เจ้ามี
คนที่
พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ผมต้องกราบเรียนว่าลูกครบ
ใช่
8 ท่านเสร็จนะครับ
เพียง อิ่ม
เรา
ท้อ
พบกับซีรีส์
ง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการ
VTR ผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีแต่ให้กับสังคมมาตลอด สอน line dance การเต้นฟรีกับเรานะครับแม่รักเราตลอด
ไอ อุ่นไอรัก
ก้มกราบเท้าแม่อย่าได้อาย
แต่ละมุน
เบื้องหน้าของท่านคือแม่ของ
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ครับ แล้วแม่จะกอดลูกทุกคนอย่างที่แม่ทำปฏิบัติเสมอๆนะครับ ขอบคุณพี่ศุ บุญเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาท่านติดธุระมาได้ท่านได้มอบพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรให้พี่ชุนด้วยนะครับ
ความหมายของบทเพลงนี้สื่อให้เห็นถึง
ซึ้งมากเลยครับ
ความอบอุ่นของ
กอดแม่ครับ
ลูกๆกับคุณแม่ด้วย
นี่คือน้ำตาจริงๆที่อบอุ่น โดยมีพี่ใหญ่คือพี่ชุนของเรา
ค่ะเป็นผู้นำน้องๆนะ
นี่ก็คือลูกชายของแม่ปรบมืออีกคนด้วยครับ ทำงานเก่งขยันนะครับ
พี่เทียนะคะคุณสมคิดเทียระประภาจิต
ให้กายเรา
ใช่
ใกล้กันให้ดวงตา
ถ้าเรารักแม่เราทำอย่างนี้
ใกล้ตา
พี่ชุนบอกว่า
ให้ดวงใจ
กราบเท้าแม่ปีหนึ่งอย่างน้อย2 ครั้ง
เราสองเชื่อม
ค่ะ
คล้ายวันเกิดแม่
โยงผูกพัน
กับคล้ายวันเกิดของเรา เพราะพี่ชุนก็เพิ่มไปว่า
ให้เจ้าเป็น
ลูกมีบ้านของตนเองทำอย่างที่ผมทำ
เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น
วันนี้ก็เป็น
ความหวังของแม่ต่อไป
กุนซือของพี่น้องด้วยนะครับ โดยมีพี่ชุนเป็นกุนซือใหญ่
ใช่
ถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ยพี่ชุนคือจูกัดเหลียง
เพียงอิ่มท้อง
ค่ะ
คือคนที่วางระบบกฎเกณฑ์ให้ดีงาม
ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ
กอดแม่ครับนี่หอมแม่นะครับ
ไออุ่น
ทำจากหัวใจครับแม่ไม่รู้ตัวว่าเรื่องนี้จะผ่านมานะครับ
ไอรัก
และนี่ก็คือ
ไอละมุน ขอน้ำนมอุ่น
คนนี้ชอบกินหมูเต๊ะชอบกินขาหมูแม่ก็ตามใจ
จากลูกให้ลูกดื่มกิน
จนทุกวันนี้ดูเอานะครับหุ่นเดียวกับพี่นิ่มเลย นะครับ รักแม่มากนะครับ
คุณเปิ้ลนะคะมันธนาสมบูรณ์ค่ะ
น้องเล็กของเรานะครับแล้วเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าแถวนั่งกันถ่ายรูปและก็จะมี
น้องเล็กนะคะ ค่ะ
VTR ของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผมรักมาก
ค่ะ
นะครับ
อันก็เชื่อว่าพี่น้องคาวบอยก็รักเช่นกัน
ใช่ครับขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทุกๆจังหวัดที่มานะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะคะ ค่ะ
หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับท่านผู้ว่าสุริยะ
ค่ะ ค่ะ
ประภาสบัณฑิตนะครับและภริยาเมื่อช่วงเช้ามาแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเช้านะคะ
ล้างเท้าแม่ดูแลแม่นะครับ
เขาบอกว่าการปรนนิบัติต่อแม่นะคะ
ใช่ครับ
เป็นพรอันหนึ่งสำหรับลูกๆที่จะทำให้เจริญก้าวหน้าในการทำงานแล้วก็ในชีวิตของตัว
ยิ่งใหญ่ ครับ ใช่ครับ
ใด
เอง
จริงครับคุณแอน
ค่ะ
โลกนี้มีที่
ไม่อายที่จะก้มกราบเท้าแม่ผมไปถึงพิษณุโลกผมก็ทำอย่างนี้
ค่ะ
อุ่นอกอ้อมแขน
เพราะผมรู้พี่ชุนทำ สิ่งดีงามให้ผมเป็นตัวอย่าง
อ้อมกอดแม่ประคอง
แล้วแม่ก็จะพูดว่าทูลหัวของแม่
รักเจ้าจึงปล
ค่ะ
ลมก็เป็นสายพัดผ่านให้รับรู้ว่า
ูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
ธาตุดินน้ำลมไฟได้ประกาศสิทธิ์ให้เรารู้ว่านี่คือบุคคลที่ควรบูชา
ไม่อยากจาก ไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน
ขอเชิญทั้ง8 ท่าน
ทั้ง8ท่านนั่งข้างแม่เพื่อ
ได้นั่งด้านข้างๆคุณแม่
ให้กายเรา
สื่อมวลชนถ่ายภาพครับพี่ชุนนั่งข้างแม่น้องคนรองเชิญครับ
ใกล้ ให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ
เชิญค่ะ จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะที่จะ
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
อยู่ในความประทับใจของทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับ นั่งอย่างเต็มภาคภูมิใจนะครับถ้าสบายใจ
อิ่มใดๆโลกนี้มีที่เทียม
ลูกมาด้านนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำอย่างไรต่อไปนะครับ
ค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
อิ่มรักลูกหลับนอน
สิ่งที่ดีงามปรากฏคือความดี บูชาคนที่ควรบูชา
น้ำนมจาก
ขอให้ทุกท่านยืนขึ้นและปรบมือให้นานที่สุดในโลก
อาหารของหวาน แม่พร่ำ
ให้กับครอบครัวของพี่ชูนครับปรบมือยืนขึ้นครับ
พร่ำสอน
ครอบครัวธีระประภาจิตนะ
นานๆ
สอนสั่ง
คะ
พี่น้องทุกคนยกมือไหว้ท่านผู้มีเกียรติครับขอบคุณครับ
ให้เจ้าเก็บ
เชื่อมั่นค่ะว่า
นี่คือพี่น้องทุกคนนะครับ
ให้เจ้ามี
เสียงปรบมือในวันนี้
ดังและนานด้วยครับทำด้วย
ที่กึกก้อง
ให้เจ้า
นานนะครับ
นะคะ
เป็น
จะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่จะทำให้เฮียชุนได้มีกำลังในกาการที่จะทำสิ่งดีๆต่อไป
ความหวังของแม่ต่อ
พร้อมกับพี่ๆน้องๆเป็นภาพที่ขอ
เรื่อยๆนะคะ
ใช่
บันทึกไว้
เพียง
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์เสาร์ที่
อิ่มท้อง
17 มีนาคม พระพุทธศักราชที่
ที่ลูกรำร้องเพราะต้องกา
555 ค่ะ
2555 ขอเชิญท่านนั่งได้นะครับขอบคุณนะครับ
ร
เดโนท่านประธานสภาเขตจอมทองและสาครและพี่นิ่มก็รักคุณพ่อคุณ
ไอรั
ใช่ค่ะ
แม่มากนะครับ
ละมุน
อยากจะบอกว่าเราอยู่บนเวทีความรู้สึกของเราตรงนี้ไม่แตกต่างจากท่าน
ขอน้ำนม
ครับ
นะคะ
และขอเชิญทุกท่านมายืนมานั่งด้านหน้าแม่นะครับทั้งหมดเลยครับมานั่งด้านแม่และกราบพร้อมกันครับนั่งด้านหน้าแม่และกราบพร้อมกันครับซึ่งถือว่าเป็นรัตนตรัยแห่งความดีงามลูกทุกคนประนมมือ
ให้ลูกดื่ม
พิธีกรคุกเข่านิดนึงครับ ก้มกราบเท้าแม่และปรบมือนานๆครับอย่าเพิ่งเงยขึ้นมาครับ แม่ปลื้มครับ แม่ไหนของลูกครับ พี่ชุนกอดแม่เป็นผู้แทนกอดแม่ครับลูกๆทุกคนได้กอดแม่หมดครับ จงทำอย่างนี้ทุกๆปีเจริญรุ่งเรือง
ใกล้กัน
อวยทรัพย์อวยยศ
ให้ดวงตา
จิกปึ้งบวงหลีแซ
ใกล้ปากใกล้ดวงใจ
อีเฮงลงปรบมือดังๆคร
เราสอังเชื่อมโยงผูกพัน
บ เราโชคดีได้พิธีกรเก่งอย่างคุณแอนนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็ตั้งใจมาครั้งนี้ด้วยนะครับ
ให้เจ้า ให้เจ้า
ขออนุญาตครอบครัวยังยืนอยู่ด้านบนนะคะ
ให้เจ้าเป็น
เพื่อให้แม่ได้พูดอะไรกับเราครับ
ค่ะ
ความหวังของแม่ต่อไป
นี่แหละครับคือความจริงครับ นี่ลูกชายคนที่แม่รักลูกสาวคนที่แม่รักทุกคนนะครับ
อิ่มท้อง
ขอบพระคุณคุณนิติภูมินวรัตน์นะครับที่คำคมไว้ว่า
ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ
แม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของเราครับ หอมให้เท่าๆกันนะครับคนนี้นานนะครับ
ไออุ่น ไอ
อันนี้พิธีกรก็เห็นนะครับขอกราบเรียนเชิญแม่ลูกๆนั่งใกล้ๆแม่เป็นพยานเป็นนิดนึงครับขอแม่เชิญกล่าวกับลูกๆ
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ด้วยกัน เอาละครับแม่จะพูดนะครับแม่บอกแม่พูดไม่เก่ง เองอยู่ใกล้ๆแม่ละกัน <laughs> แม่เชิญครับกล่าวขอบคุณเลยครับ
ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณในความดีของลูกๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณในความดีของลูกๆนะคะ
ขอให้ทุกคนรักแม่
ทุกคนรักแม่
ดิฉันรักลูกทุกๆคนผมกระซิบเบามากเลยนะครับ
ฉันรักลูก ฉันรักลูกทุกๆคนค่ะ
เบามากค่ะกระซิบเบามากนะคะ
ครับ ครับ และก็ขอให้ตัวแทนทั้งสองคนนี้พี่เตียงกับพี่นะครับหอมแม่ด้านทั้งสองฝั่งเลยครับแม่โน้ตเอาไว้ในมือผมแล้วขออ่านหน่อยหนึ่งนะครับ
พี่โยงนะคะ
แม่อยากบอกว่าแม่รักลูกทุกคน แม่ภูมิใจในตัวชุนมากที่หนูเป็นพี่คนโตที่ดีและรักน้องอยู่เสมอเกื้อกูลน้องทุกสิ่งทุกอย่างหนูเป็นลูกที่แม่รักที่สุดแม่รู้ว่าเด็กๆหนูชอบคาวบอยเพราะมีซีดีหนังคาวบอยทีไรลูกก็ต้องขอซื้อมาดูทุกทีลูกทำความฝันเป็นจริงความฝันของลูกลูกเคยเล่าให้แม่ฟังว่ามีสองด้านความฝันและก็ความเป็นจริงและลูกก็ทำความฝันเป็นความจริงแม่ขอให้ลูกชุนหอมแม่แม่ก็ภูมิใจที่สุดในโลกขอเชิญแม่ ขอเชิญพี่ชุนครับหอมแม่ด้วยครับ นี่คือลูกที่แม่ภูมิใจนะครับ และขอให้แม่ก็บอกทอนท้ายว่าขอให้พี่น้องทุกคนรักกันและสามัคคีต่อกันนะครับ มีภาพภาพหนึ่งขออนุญาตสุดท้ายนะครับก็จะจบแล้วขอให้พี่น้องมายืนด้านหลังแล้วก็กอดกันเป็นพี่น้องเป็นแถวยาวครับเชิญครับ
ตะก
ค่ะ
รักเจ้าจึงปลูก
ท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติครับผมอาจารย์นพดลบุรกสิกรภูมิใจความดีเหล่านี้
รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจาก
ปรบมือดังๆครับพี่น้องสัญญาไว้สามัคคีต่อกันรักกัน
ไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน
จักเชิดชูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ให้ได้
และลมหายใจแรกของเราก็คือแผ่นดินไทยอันเป็นที่รัก
ใกล้กัน ให้ดวงตา
อันมีเหนือหัว
ได้ปาก
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเหนือหัวสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระมหากษัตริย์ธิราธิราชเจ้าทุกพระองค์ปรบมือดังๆครับ
ได้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ขอบคุณ
พิธีกรคุกเข่าขอบคุณ
โลกนี้ไม่มีที่เทียม
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณ
อิ่มอกอิ่มใจ
คมบัญชาสิทธิ์ใช่ไหมคะด้านบนเวทีค่ะ
อิ่มรักลูก
เชิญเลยครับ
ท่าน
รักน้อง
เป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนและหนังสือพิมพ์วิทยุและ
น้ำนมจากอก
โอ้ท่านให้ความกรุณา
โทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะ
อาหารของความ
อย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
ปรบมือให้กับท่านด้วยครับ
ท่านได้นำหลวงพ่อโตนะคะมามอบให้กับเฮียชุนซึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลในการขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ค่ะ
ร่ำเตือน ร่ำสอน สอนสั่ง
ปีนี้ปีมังกรสมเด็จ
ค่ะ
ให้เจ้าเป็น
พระจันทร์โตทรงประสูติปีมังกร
เด็กดี
ใครมีภาพสมเด็จโตอยู่ในกระเป๋าตังค์ถือว่าจะชงดีงามชงรุ่งเรืองครับ
ให้เจ้า ให้เจ้าเป็น
ขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนสมาคมสื่อมวลชนนะครับ
ความหวังของแม่ต่อไป
รักแม่มากๆนะครับแม่เดินผ่านยังบอกเลยว่าเดี๋ยวใส่ซองให้ลูกสองคนด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทานในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสว่าสมเด็จพระราชมุนี
ค่ะ ค่ะ
สามีคุณูปการครับหลวงปู่ทวดแจกให้หน้างาน
เป็นพลังงานสเกล่าด้วยนะคะ
ประกันสเกล่าด้วยทุกท่านนะครับ
500องค์
ปรบมือกับท่านสื่อมวลชนของเราครับท่านเป็นผู้ใหญ่ของเรามอบพระหลวงปู่ทวดทุกองค์เลยนะครับ ครับ
ด้านหลัง500องค์นะคะ
ขออนุญาตดู presentation พี่ชุนนะครับเราจะได้ชมเลยนะ presentation พี่ชุนครับ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งครับพี่อีทครับพี่อีทครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับน้องแอนครับเชิญด้านนี้ครับ
ค่ะ
สำคัญตอนนี้ก็คือ VTR
ค่ะ
Love Story Presentation
ของ
นายชุนพี่ชายของเรา
คุณสมนึกประภาจิตนั่นเองค่ะ
และตอนนี้คุณแอนก็กับผมก็พร้อมแล้วกับทุกท่านจะชมนะครับขอให้รักพี่ชุนรักด้วยความดีงามและพี่ชุนก็รักทุกคนนะครับปรบมือให้กับพี่ชุนดังๆครับพบกับ
ค่ะ
VTR ของพี่ชุน Love Story ครับ
เชิญค่ะ
ดูแล้วเหมือนงานแต่งงานพี่ชุนเลยครับเชิญครับ
ค่ะ
20th Century Fox ภูมิใจเสนอ ไปได้ป่ะ
ในวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2501 ในซอยทวีธาภิเษก กรุงเทพมหานคร ครอบครัวแซ่เอี้ยง ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ เด็กชายตัวน้อยของคุณพ่อบุญตกแซ่เอี้ยง และคุณแม่ไหนแซ่เหลา
รักที่สุดในโลก เดี๋ยววันหลังไปหาแล้วให้รางวัลด้วยนะ ปีนี้ยังไม่ได้รับรางวัล
ทำให้คุณพ่อบุญนำและคุณแม่ไหน จะต้องส่งเสียให้ลูกๆเรียนหนังสือถึง7คนจากลูกทั้งหมด8คน ทำให้คุณพ่อบุญนำและคุณแม่ไหนต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินส่งลูกๆเรียนหนังสือ คุณสมนึกเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนประถมทวีธาภิเษก และมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนทวีธาภิเษกระหว่างเรียนชั้นม.3 มัธยม คุณสมนึกก็เริ่มสนใจเพลงสากล
พวงมาลัยพวกนี้พี่ชุนจะ
และเริ่มฝึกเล่นกีตาร์
อาจารย์มาขอบคุณเธอสองคนดิ
ที่โรงเรียน
พวงมาลัยพวกนี้จะไว้ห้องพระ
และเป็นพื้นที่ของโรงเรียน
จะเฉพาะพวงมาลัยนี้ แล้วก็ต้นไม้ที่เราปักไว้ต้นไม้มงคลต้นใหญ่อะเป็นมงคล
พี่หนูลูกสองคนค่ะพี่เสือ
ขอบุญให้พวกเราพวกเราคงจะเหน็ดเหนื่อยเบื้องหลังจริงๆสองคนนี้
ที่เกิด
ลูกฉันด้วย
อยู่ใกล้กับพระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงศรัทธาในความเป็นองค์พระมหากษัตริย์อย่างยิ่ง จึงทำให้คุณสมนึกมีจิตใจต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก โดยจะหาเวลาว่างจากการเรียนหนังสือหารายได้พิเศษด้วยการนำสินค้าต่างๆมากมาย มาขายให้กับเพื่อนบ้านเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับ และนอกจากการขายอาชีพของเขาเช่นเศษเหล็ก เศษขวด เศษกระดาษเป็นต้น ครั้งหนึ่งในชีวิตประชาไทยในปีพุทธศักราช 2522 คุณสมนึกได้รับใช้ชาติด้วยการรับราชการเข้าเป็นทหารเกณฑ์ในสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 101 จังหวัดลพบุรี หลังจากออกจากราชการทหาร คุณสมนึกก็ยังคงยึดอาชีพค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการขายเทปคาสเซ็ต กาแฟ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2526 จึงตัดสินใจออกขายสินค้าตามคาราวานสินค้า และงานกาชาดตามจังหวัดต่างๆ แล้วจึงเริ่มมาเป็นผู้จัดงาน